SunitJo Travel Channel ครับเดินต่อครับกับการสำรวจตลาดเช้าของเมือง Luang Prabang นะฮะว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับ
เราบอก ไอ้นี่เอาไว้
โอ้มีกบนะฮะ มีกบมีมะกอกนะฮะ มีผักโอ้ผมเจอ เห็ดยักษ์นะฮะน่าจะเป็นเห็ดสมุนไพรเขานะครับ เห็ดสมุนไพรครับเห็ดหลินจือ โอ้นี่หลินจือ เห็ดหลินจือ โอ้โห ถัดมาอีกผมเจอปลาน้ำจืดของแท้ครับนี่ปลาน้ำจืดของแท้เขาเรียกปลาอะไรครับนี่ ปลากด ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อนนะครับปลาเนื้ออ่อน นี่คล้ายๆปลากดนะ นี่ครับ โอ้โดนแดด
ทานไว้จะออกน้ำไว้ บัวบาบัวบาเข้า ท่านโสดู สีฟ้านี่ฟ้า เลยส่งเส้นเลยส่งเส้น โอ้ เอาสีกาหัวใจแม่สีแดง ก็มันหนาวเบี้ยเลยดู
สีส้มมันน่ะ โกเอาสีนั่น
น่าคือน่าซื้อแพงซื้อสีแดงนี่แหละ
สีส้มมันน่ะ
มือนี้มือที่สามแล้วมือหนึ่งก็ไปเพื่อ มือเลยเป็นมือสามเลยเก็บเลยเนี่ย
เขียวเขียว
มีปลาช่อนยักษ์นะครับช่อนยักษ์ อันนี้เนื้ออะไรครับ เนื้อวัวป่ะ
เนื้อเก้ง
อ๋อเก้งโอ้หากินยากนะครับเนื้อเก้งครับ มีหน้าหัวแดงผิดปกติ <laughs> เนื้อเก้งนะฮะ มีข้างในด้วย
ทางเฮาคุณวะแค่นี้บ่มีไอ้ใส่ไอ้ใส่ มานี่ นี่มาแล้ววะ มา อ่ะทุกคนเก่งนะ โอ้ค่อยบ่มีทางนั้นทางนั้น เมื่อวานนี้ไอ้ใส่ก็เห็นนี่ บ่มีทางเฮามัน
ชิ้นใหญ่มากครับปลาช่อน
60เก่งน้อย เอาอีกนิดนึง มันเอา เตียงให้มันได้แต่ ตอนนี้มันจะตอนนี้ ดีแต่ตอนเดียวเลย แม่คุณอ่ะคุณอ่ะแพงเอาพวกแม่ไป มันซีนสั้นหน่อยก็ให้เราซีนสั้น เอาดูกับ ลูกเสเลยขึ้นซะซื้อทั้งขี้ทั้งต้นน้ำเข้า48,000 ใช่ป่ะ นี่เนี่ยนี่ก็มักเคยนอนข้าง มันฮักคึกนี่ เบา อย่างของล่าง ขันเน่า เน่ายังมันบนนี่มันเป็นบนอัน
ก็หลานยังนอนกับพ่อแม่
นอนเต็มเตียงเลยพวกเมียซุ่มทำ อันนั้นข้าอยู่นะ เมื่อคืนนี้นี่อันบ้านนี้หมดแล้วไม่ใช่มีอย่างแล้ว
ได้7-8 ปีนอนกับพ่อกับแม่เขา
มาเทอยู่ไหนข้างหน้า ผ้าหนึ่งเลยเนาะข้างล่างเลยเนาะ
โอ้ย อันเรื่องหยุดกันท่าน อาทิตย์นึงก็บ่เฮ็ดเดือนนึงควรนะเมื่อวานนี้เพิ่นค่อยพากันแล้วเราพากันไปเรื่อง
หัวมันไปหมดแล้ว
หัวไอ้นั่นเอาไปแล้วนี่เมื่อกี้แล้วนี่ เดี๋ยวนี้ก็ดูก่อนเดี๋ยวนี้ก็ดูก่อน
ตีนมัน
ตีนมันอยู่น้ำหัวเลย
ไปอบ โลเท่าได้นี่
นี่นะ60
ดูกับซีละปนกันโล60
อันนั้น ดูกับซีนที่ได้อันนี้เป็นอันนั้นใจเอาหันว่าซีนจากแนวนี้ นี่ ยังตัวนึงนี่ปะไหนนี่
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ กับ ตลาด สารพัด ที่เขาจะขายนะครับ ทั้งปลาทั้งเก้งทั้งกวางทั้งหมูทั้งไก่นะที่นี่ครับมีครบนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ Luang Prabang ตลาดเช้าครับ ประเทศลาวครับ